อาหารเช้าอีกแล้วค่ะ วันนี้มะเขือม่วงทูน่าคีโตค่ะ หั่นมะเขือม่วงกันค่ะ แล้วก็ผ่าช่องให้ใส่ทูน่าได้ มาทำไส้ทูน่ากันค่ะ ปั่นกระเทียมค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อน หั่นต้นหอมค่ะ ใส่ทูน่าสักครึ่งหนึ่ง มายองเนส ใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โรยเกลือนิดๆ ถ้ามันหนืดไปก็ใส่มายองเนสเพิ่มค่ะ แล้วเราก็ยัดในมะเขือม่วงของเรา เอาแบบไส้ทะลัก แล้วก็เอาไปใส่หม้อลมร้อนค่ะ ถ้ามีตู้อบเอาไปใส่ตู้อบดีกว่านะคะ เราว่าหม้อลมร้อนมันแห้งๆ แต่ว่าก็ทานได้ค่ะ แล้วเราก็ใส่โฟชีสลงไป ตามด้วยมอสซาเรลล่า เราลองอบที่ 140 10 นาทีก่อนค่ะ แล้วเราต้มไข่กินด้วย เอาน้ำใส่แล้วก็เวฟ พอเสร็จแล้วก็ตกแต่งจานค่ะ ใส่เกลือ ใส่พริกไทย ใส่ผงออริกาโน่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ